สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งในรายการ Asean Cafe วันนี้ผมยัง อยากจะพูดคุยในเรื่องของ YOLD YOLD นะครับซึ่งย่อมาจากคำว่า Young Old กลุ่มคนที่อายุ 65-70 ปีนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญครับ ดร.สมบัติ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับดร.สมบัติก็ถือว่าเป็นคนสำคัญในประชากรกลุ่มนี้ นะ
ครับ
อาจารย์ถึง 65 ปียัง
ผม67แล้วครับ
โอ้ดูหน้ายังใสอยู่นะครับก็ 65-70 ปี
ครับ
นะครับแล้วก็อาจารย์เคยใช้ชีวิตในยุโรปนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตามสบายนะครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันอาจารย์อาจจะพาพวกเราโยงไปถึง
ครับ
ทางยุโรปนะหรือว่าเขมรลาวที่ว่า
ครับ
ผมแอบทราบว่า 2-3 ปีนี้นะอาจารย์ไปนอนที่นั่นบ่อย
ครับบินบ่อยบินบ่อย
บินบ่อย โอเคครับก็เรามาโฟกัส ในกลุ่มใกล้ตัวเรา
ครับ
นะครับในไทยเนี่ยนะในสังคมไทยประชากรขนาดนี้เขาบอกว่าประมาณ67 ล้านคนใช่ไหม
ครับ
ถ้า ของเราเนี่ยถือว่าเป็นสังคมสวเต็มตัวประชากรอายุ60อัพประมาณ 20% ก็ประมาณ13 ล้านคน นะ13 ล้านคนนะครับแล้วก็ถ้าเราบอกว่าแค่ 10% นะ 10% นี่มัน60อัพใช่ไหมถ้าผมดูว่าคนอายุ 65-70 อาจจะ 10% ก็ประมาณ 6.5 ล้านคนในสังคมไทยไม่น้อยเลย
ครับ
นะทีนี้ถ้าพูดถึงว่า 6.5 ล้าน มันคงไม่ใช่ทั้งหมดนะผมอยากจะลองโฟกัสไปที่คนกลุ่มประมาณแสนคน นะแสนคนในที่นี้ ผมมองเห็นภาพอย่างนี้ว่า คนกลุ่มนี้ก็คือคนที่ เกษียณแล้ว นะผ่านชีวิตวัยเกษียณบางคนที่ราชการนะครับก็ได้รับบำนาญ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้นี่สบายๆเลย
ครับ
นะส่วนใหญ่เงินเดือนก็ประมาณที่รับบำนาญก็ประมาณ 4-5 หมื่นขึ้นไป นะครับอันที่สองเขามีประสบการณ์ชีวิต
ครับ
มีประสบการณ์การทำงาน นะบางคนอาจจะมีประสบการณ์ในแง่ ความถนัดส่วนตัว นะครับ แล้วต่อมาคือเขามีองค์ความรู้
ครับ
มีองค์ความรู้นะ แล้วก็เพราะฉะนั้นผมโฟกัสไปที่คนแสนคนเนี่ยผมคิดว่าคนเหล่านี้ ไม่มีปัญหาสุขภาพ นะเราตัด ไม่พูดถึงคนกลุ่มติดเตียง
คนที่ติดเตียง
หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้นี่ดูยัง
ครับ ครับ
active
ครับ
ผมมองว่าคนกลุ่มนี้นะผมทราบว่าบางคนเนี่ย เป็นนักวิ่งมาราธอน
ใช่
ใช่ไหมเยอะแยะเป็นนักดำน้ำเป็นอะไรต่ออะไรนะครับ แล้วก็คนเหล่านี้ผมมองว่าเขามีทุนทางสังคม
ครับ
ใช่ไหมการที่คุณ อยู่ในตำแหน่งงานจนมาถึง60แล้วมีชีวิตต่อจนถึง65เนี่ย คุณมีทุนทางสังคมสูงมี เครือข่ายใช่ไหมแล้วก็ มีทุนสะสม นะครับเพราะคนเหล่านี้เนี่ยถ้าพูดถึงวัยนี้จริงๆไม่ต้องเลี้ยงลูกละ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมเพราะลูก
เลี้ยงหลานอย่างเดียว
หลานก็อาจจะเลี้ยงได้เลี้ยงบ้างไม่ได้เลี้ยงบ้างนะครับแต่ลูกก็ไม่ต้องไปกังวลละลูกก็อายุประมาณเนี่ย
30-40นะ
30-40 ละเขาก็เป็นอิสระละ
เป็นตัวของตัวเอง
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ดร.สมบัติ
ครับเพราะอย่างนั้น
ลอง เอาตัวเองเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะว่า มีความคิดเรื่องนี้ยังไงหรือว่าวางแผน กับชีวิตตรงนี้ยังไงนะอาจารย์อาจจะเชื่อมโยงให้เราไปเห็นทางซีกโลกทางยุโรปด้วย
ทางตะวันตกใช่ไหมทางยุโรปครับครับก็ขอบคุณอาจารย์ครับที่วันนี้ให้เกียรติผมมาร่วมรายการผู้สูงวัย
ครับเชิญครับ
Young Old ทั้ง Young และ Old Young ภาษาไทยคือว่ายังไม่แก่
ยังเป็นหนุ่ม
ยังเป็นหนุ่มอยู่ครับก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ย คุณภาพชีวิตของคนมันดีขึ้น
ครับ
แล้วทำให้คนอายุยืนขึ้น แล้วก็เราอย่างที่ว่านะอย่างยุโรปเนี่ย65 ปีเพิ่งเริ่มเกษียณ แสดงว่าเขายังมีคุณค่าในการทำงาน หมายความว่าเขาให้ถึง65ถึงจะเกษียณอายุ
ครับ
นะครับส่วนของไทยเริ่มละ
ตอนนี้จะเริ่ม
62 63 นะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ แล้วอย่าง ข้าราชการตุลาการก็ถึง70 ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่าคนเหล่านี้อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี้
ครับ
มีเวลามีคุณค่าทางสังคมมีประสบการณ์ชีวิตอันนี้สำคัญมากคือประสบการณ์ เพราะบางคนก็บอกว่าเมื่อฉันมีอำนาจฉันไม่มีประสบการณ์เมื่อฉันมีประสบการณ์ฉันไม่มีอำนาจเสียแล้ว แต่คนเหล่านี้กำลังมีอำนาจและประสบการณ์
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก อย่างของยุโรปเนี่ยเราจะเห็น ว่า เขาพอได้ถึง65เกษียณเขาก็เดินทางทัวร์ไปทั่วโลกแล้ว เขาก็จะบินไปบินมาอย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้นี้ว่า ผมไปใช้ชีวิตในเขมรลาวและยุโรปเป็นเวลา ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็เดินทางบ่อยมีโอกาสได้ไปสัมผัสไปช่วยงานการสร้างมหาวิทยาลัยของลาวเขมรอะไรพวกนี้
ครับ
ซึ่งเขาต้องการประสบการณ์ตัวนี้มาก เพราะขณะที่เรายังหนุ่มหรือยังมีการ ที่ต้องหาแสวงหาอยู่เนี่ยเราอาจจะขาดประสบการณ์ นะครับเพราะฉะนั้นยางโอนี่ดีมากเลย
ครับ
ที่อาจารย์พูดถึง
แล้ว อยากให้ อาจารย์วันลองเล่าถึง ไลฟ์สไตล์ของคนทางยุโรป
ครับ
ใช่ไหมคือถ้าบอกว่าสังคมผู้สูงวัยมันก็อย่างที่พูดอะนะมัน 20% อันนี้ผมอาจอยากจะโฟกัสไปกลุ่มคน
ครับ
ที่ดูว่าเหมือนกับมี potential หน่อยเพราะในหัวข้อนี้เนี่ยผมอยากจะ
ครับ
ค้นหาในประเด็นที่ว่า มีคนกล่าวว่า กลุ่มโยเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ทรงอิทธิพล
ครับ
ในโลกใบนี้ และกำลัง disrupt ในหลายๆมิติ
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ไงว่าอาจารย์ คือคนพวกนี้จะมีประสบการณ์เยอะ ผ่านช่วงของวัยทำงานผ่านทุกๆอย่างมาหมดแล้ว งั้นอย่างยุโรปเนี่ย เมื่อเขาเกษียณเขาก็เดินทางไปทั่วโลกไม่ใช่อยู่กับที่แบบเหมือนอดีตการที่ผ่านมา
อืม
นะครับเขาก็จะท่องเที่ยวไป
ครับ
เพราะว่าโอกาสเขามีละเวลาเขามีละ
อืม
เงินก็มีละ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น หน่วยงานอะไรต่างๆถ้าเราจะร่วมเริ่มวางแผนเนี่ย หรือองค์กรที่จะแสวงหากำไรเนี่ยเราต้องเริ่มวางแผนที่จะดูแลคนเหล่านี้แล้วว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็น potential เป็นลูกค้าที่สำคัญมากของเรา
อืม
ในการที่ต้องดูแลเขา นะครับ
ครับ
เพราะว่า เราก็เคยคุยกันว่าตอนหนุ่มๆมันไม่ค่อยจะมีเวลา
อืม
ต้องทำงานสะสมเงิน
ครับ คือที่อาจารย์บอกว่าคนกลุ่มนี้เราต้องดูแลเขา
ครับ
นะแต่ที่ผมอ่านใน research หลาย research นะเขาพูดมาว่า คนกลุ่มนี้นะครับเขาจะดูแลสังคม
ครับ นั่นคือคำตอบผมไง
อ่า
คือเราดูแลเขาไม่เขาว่าไงการท่องเที่ยวเราก็ต้อง
คือหมายว่าโอเคหมายว่าเขาคือกลุ่มเป้าหมายสำคัญนะครับ
ทำให้เหมือนกับที่เขาเป็น ใช่ครับเขาเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เขาจะต้องเป็น potential ของเราเพราะฉะนั้นการดูแลเขาหมายว่าเราต้องทำโปรแกรมให้เหมือนกับที่เขาต้องการ
โอเค ครับครับ ใช่ อืม ครับ ครับในประเด็นที่
เพราะว่าเขามีเงินในการ support
ผมพูดคำว่าพอพูดคำว่าดูแลนะ
ครับ
ในสังคมตะวันตกเนี่ยหรือแม้แต่ในสังคมไทยเองเริ่มมองว่า
ครับ
ถ้าคนกลุ่มนี้ใช่ไหมเขายังทำงานอยู่
ครับ
นะครับยังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นการทำงานอยู่ก็หมายถึงว่า เขายังมีรายได้เขายังเสียภาษีให้รัฐ
ถูกต้องครับ
นะ อันที่สองเขายังสุขภาพดี
ครับ
นะครับเขาก็ประหยัดเงินของหลวง
ใช่ครับ
ในเรื่องงบรักษาพยาบาล
พยาบาลใช่
อันที่สามก็คือ เขาไม่ต้องรับเบี้ยบำนาญ
ใช่ครับ
เพราะว่ายัง
ไม่เป็นภาระทางสังคมแต่เขาจะจ่ายคืนให้กับสังคมใช่ครับ
ทำงานอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น หมายเขาทางยุโรปเขาบอกว่าถ้าเราดูเราอะไรอ่ะ เขาก็ดูแลมันหมายว่าถ้า handle หรือว่า ใช่ไหม มองคนกลุ่มนี้อย่างที่บอกว่าสักแสนคนในสังคมไทยนะซึ่งแสนคนนี้เป็นคนที่จริงๆแล้วเขายังมีศักยภาพ
ครับ
นะยังมีศักยภาพยังมีรายได้
ครับ
นะสุขภาพดี
พวกนี้จะมีรายได้ดีด้วย
แล้วก็ยังมีมันสมองที่ดี
ครับ
นะครับแล้วก็ยังสนุกกับการทำงาน
ใช่ครับ
งั้นคนกลุ่มนี้นี่ถ้าบอกจริง หนึ่งคนเนี่ย อาจจะเท่ากับ เด็กจบใหม่สัก เกือบ 20-30 คนแล้วมั้ง
ครับ
นะครับ
แต่ปัญหาทางยุโรปอันหนึ่งอาจารย์ที่เรามองข้ามไม่ได้คือเขาเป็นสังคมที่มีประกันสังคมดี เวลาเขาทำงานเขาจ่ายภาษี
ใช่
และจ่ายค่าประกันสังคมไปทีนี้พอเขาอายุมากเนี่ยรัฐจะต้องมาดูแลเขาแทน
ครับ
นะครับแต่ถ้าเขามีรายได้อยู่เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งภาษีตัวนี้ซึ่งเป็นข้อดีของรัฐตะวันตกประเทศตะวันตกที่เขายังมีคนเหล่านี้แข็งแรงอยู่
ครับ
นะครับที่ไม่ต้องไป เรียกว่าอะไรไปหาหมอไปป่วยกระสอบกระแส
ใช่ใช่ครับ
แถมยังสามารถใช้เงินที่เขาเก็บสะสมมาตลอดชีวิตเขา
ครับ ก็ในเรื่องนี้นะที่ผมได้ดูจากงานวิจัยมันมีประเด็นหลายๆประเด็นที่ อยากจะแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งนะ คนวัยเนี้ยก็หมายว่าเกิดในยุคเบบี้บูม
ครับ
ก็ประมาณ65ปีย้อนหลังก็หมายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2ใหม่ๆประมาณ
รวม 6 6 9 6 7 0 ประมาณนั้น
6ตั้งแต่
6 6ฮะ
1955ถึง1960โดยประมาณนะครับ
60 นะฮะ
ก็เนี่ยประมาณย้อนไปประมาณ65ปี
ครับ
นะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเอาชีวิตรอดมาได้65ปีนะและที่สองรอดโควิด
แล้วไม่ป่วยด้วยครับรอดไม่ป่วย
นะครับรอดจากโควิดนะอันที่สาม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีอะไรพิเศษมีภูมิต้านทาน นะมีภูมิต้านทานเนี่ยยังไม่ใช่ว่าวัคซีนนะ
คือเขาไม่ใช้ชีวิตประมาท
ไม่ประมาท
พูดง่ายๆเขาไม่ประมาทกับชีวิต
นะคนนี้ไม่ประมาทแล้วก็รู้จักการวางแผน
ใช่ครับ
นะวางแผนใช้เงินใช้เวลาใช้ชีวิต
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ศักยภาพของตัวเอง
ประสบการณ์ศักยภาพเขาใช่
นะครับเพื่อ ให้กับ ชุมชนสังคม
ครับ
นะครับก็ ผมมองอย่างนี้นะครับที่เอาเรื่องนี้มาประเด็นพูดคุยเนี่ยมันคงอาจจะมีความต่อเนื่อง นะครับผมก็คิดว่าเนื่องจากผมก็เป็นคนหนึ่งในคนกลุ่มนี้
ครับครับ ครับ
ก็อยากจะให้คนกลุ่มเราอะนะรวมทั้งตัวผมเอง ยังมีคุณค่ากับสังคม นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง เชิญชวนพวกเรานะ
ใช่
อาจจะไม่ใช่เฉพาะเริ่มจาก65อัพอาจจะย้อนไปสักคนที่อายุ 55 60 ให้เขาเตรียมตัวเตรียมการ
ย้อนหลัง ให้เขาเตรียมตัวเตรียมการ ครับ ครับครับ
นะครับแล้วคุณจะได้เป็น ผู้สูงวัยที่มีศักยภาพ
ที่ smart
smart นะครับไม่เป็นภาระกับครอบครัวไม่เป็นภาระกับสังคม
ครับ
ไม่เป็นภาระกับรัฐบาลนะครับแล้วผมเชื่อว่า คนยุคนี้นะ เขาสามารถซึ่งตอนนี้เนี่ย ตัวเลขเฉลี่ยของอายุผู้ชายนะก็ประมาณ73ปีแล้ว
ครับ
นะผู้หญิงก็ประมาณ75ปีเพราะฉะนั้น คำว่า70นี่ยังต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยด้วยซ้ำ
ใช่
นะเพราะว่านะครับอาหารการกินดี
ยัง ครับ
สุขภาพดีสิ่งแวดล้อมดีแล้วคนก็มีวินัยมากขึ้น
คุณภาพชีวิตดีคุณภาพชีวิตดี ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับพูดคุยผ่านสื่อ
ครับ
แล้วก็เชิญชวนพวกเรานะครับให้ความสำคัญกับตัวเอง ดูแลตัวเองนะครับเมื่อสักวันหนึ่งเมื่อเวลามาถึงผมอยากจะรวบรวม คนที่มีศักยภาพในกลุ่มนี้สัก หมื่นคนในสังคมไทย
อืม ครับ
นะเพื่อให้คุณเป็นเสาหลัก ในทุกวงการที่คุณสังกัด นะในทุกชุมชนในทุกพื้นที่ที่คุณสังกัดนะครับก็อาจารย์สมบัติมีอะไรที่อยากจะเติมในเรื่องนี้ไหมครับ
ก็ถ้าเผื่อว่าอาจารย์คิดว่าควรจะมีชมรม ผู้สูงวัย วัยแบบ smart นะครับไม่ใช่วัยแบบกระตอกกระแตะนะครับ ผู้สูงวัยแห่งที่มีศักยภาพทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ผมเห็นด้วยนะเพราะว่า คนเหล่านี้นี่เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง
ครับ
ประสบการณ์ก็เยอะเงินก็พอมีอยู่ นะครับเวลายิ่ง
อืม
เยอะใหญ่
ครับ
นะครับเราจะชวนเขาทำอะไรเขาก็ให้ความร่วมมือดี เพราะคนในวัยเดียวกันประสบการณ์ใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับเพราะการจะมาทะเลาะเบาะแว้งเหมือนวัยรุ่นกับคนแก่ก็ไม่มี
ครับ
สิ่งที่อาจารย์กำลังคิดนี่น่าสนใจน่าสนับสนุนครับ
โอเค ครับ
เห็นด้วยครับ
ก็
อย่าลืมชวนผมเข้าไปในกลุ่มของท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับครับ นะครับก็ นะครับ คือ จากวันนี้ที่เราคุยกันเรื่องโยยังโอนะครับมีคนเขาใช้ศัพท์เป็นภาษาไทยว่าคนแก่รุ่นกระเตาะผมไม่ค่อยชอบ <laughs> นะครับผมคิดว่าอาจก็บอกว่าเนี่ยเป็นคนที่เริ่มเข้าสู่วัย ชรา
ไม่ใช่ทารกเฒ่าหรือเฒ่าทารกนะครับไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะเฒ่าทารกก็ไม่ชอบแก่รุ่นกระเตาะผมก็ฟังดูรู้สึกมันไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับมัน negative อะ
ครับ
นะก็อาจจะบอกว่าผู้สูงวัยนะที่เหมือนกับว่า strong smart นะ
ไป smart
strong smart
ผู้สูงวัย strong and smart
นะครับ แล้วก็ จะเป็น เขาบอกว่าเป็น disrupt ของสังคมในหลายเรื่องผมยังอยากจะมองว่า ถ้าคิดให้ดีวางแผนให้ดีนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นจุด fulcrum ของสังคม นะครับจุดที่ขันงัด
การงานของสังคมครับ
นะ ทำให้ หลายสังคมนะครับที่เรื่องของคนรุ่นหลังๆนะอาจจะอะไรอ่ะ30 40 50ทะเลาะกันเนี่ยคือลองฟังความเห็นของคนกลุ่มนี้ที่ยังดีอยู่นะ
ครับ
ที่มีคุณธรรมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด
ครับ
solution ใหม่ๆในสังคมได้
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าในทุก สถาบันของโลกใบนี้นะไม่ว่าสถาบันการเมืองสถาบันทางสังคม ก็ยัง อะไรอ่ะยังมีความเคารพผู้อาวุโส
ครับ
นะครับในกรณีที่ ผู้อาวุโสท่านนั้นๆนะครับ
ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลยนะครับแต่เป็นคนที่
ครับ
มีความคิดนะความอ่านสติปัญญาสมองยังสมบูรณ์นะครับแล้วก็ยังอยากจะทำงาน
ครับ ให้กับสังคม
อุทิศให้กับสังคม
ใช่
ครับก็สำหรับวันนี้เราคงจบด้วยความคิดดีๆตามนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมผู้ฟัง มีคำถามหรืออยากจะมีส่วนร่วมข้อเสนออะไรก็ติดต่อเข้ามาทางรายการตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ